โอเคครับผมต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการใส่สกิลให้กับร่างทรงนั่นเองนะฮะวิธีการนะครับก็ กดเข้ามาในตัวที่เรา ไปรีมานะครับ มันก็ออกไป โอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึงนะฮะอ้าว ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วโอเคแล้วกดเข้ามาตรงคำว่า ฝึกสกิลนะครับผม กดตรงนี้นะตรงที่ผมลงไว้นะฮะกดเข้าไปก็จะเจอ แบบนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ย ผมมีอยู่300ชิ้นนะฮะของทุกคนมันจะไม่เท่ากันนะฮะ ก็แล้วแต่ว่า ใคร เก็บสะสมได้เยอะกว่า ได้เท่าไหร่แล้วกันนะฮะ กดมาที่ ตรงนี้นะครับ สกิลนักเตะใหม่นะฮะกดไปปั๊บ ก็จะมีอยู่2อันนะครับซึ่ง อันนี้นี่ หมวดสุ่มอันนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ เลือกได้นะครับตอนนี้ผมมีแค่3อันนะครับแต่ว่าผมจะลองกดให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะกดเป็นการเลี้ยงบอลดีไหมการเลี้ยงบอลแล้วกันนะฮะ มันจะแบบว่ามันจะออกแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มันจะออกแค่9 skill นี้นะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแล้วก็กดไปเลยครับผมขอฟรีแฟบนะเพราะอีโต้ผมขาดฟรีแฟบอยู่ ผมมาเคย turn อันนี้ก็น่าจะเป็น skill ที่ดีใน patch ใหม่นะฮะ โอเคกดมาเหมือนเดิมครับกดที่ตัวนักเตะฮะแล้วก็กดไปตรงการฝึกซ้อมครับผม โอเคครั้งนี้นะครับเราจะมาลองสุ่มกันบ้างนะครับ แล้วกดเหมือนเดิมนะครับกดอันนี้นะครับกดไปแล้วเราครั้งนี้เนี่ยเราจะกดอันนี้นะครับซึ่งผมมีเยอะมาก เก็บมานานนะฮะแล้วจะกดสุ่มนะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วก็กดตรงนี้เลยฮะ กดไปเลย แล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ เป็นการตัดบอล นะครับ โอเคแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปเลยนะครับได้ นี่ผมหา ทางด้านของ ฟิแฟบนะครับ ต้องจีตัด นี่ก็จะเป็นการประหยัดเงินที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ประหยัด แต้ม skill ด้วยนะครับอันนี้เป็น อะไรที่อย่างนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อกันงงนะครับแล้วก็ เลื่อนมานะครับให้ไม่เห็นตัวที่เราใส่ไว้นะครับ แล้วก็ ใส่ไปเรื่อยๆครับผม จ่ายไม่มอง แล้วก็ใส่ต่อเลยครับผมมีอยู่55ตัวนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ลูกโมง โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนใส่หมดเลยดีกว่านะครับ ไม่งั้นมันจะเสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวไปตอนใส่หมดเลยนะครับผม
A few moments later.
โอเค สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยใส่สกิลให้นักเตะเนี่ย2ครั้งแบบนี้นะครับ โอ้ยได้ของดีด้วย ใส่ไป2อันแบบนี้เนี่ยจะทำให้ราคาที่จะต้องใช้เหรียญ GP ตรงนี้อัปเกรดเนี่ยมันจะแพงมากขึ้นนะครับ เป็นแบบว่าอาจจะ2เท่าเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้แหละที่ผมลืมบอกโอเค เดี๋ยวตัดไปตอนจบเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเหนื่อยจัดๆ <laughs> ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ฟรีแฟบนะ เดี๋ยวผมเอาไว้ EP 2 แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น EP แรกนะแล้วก็เพิ่งลงคลิปที่แล้วไปครับแล้วก็อัดคลิปใหม่นะ แล้วก็ว่าจะอัดคลิปID ใหม่ด้วยนะ เป็น ID ไก่นะครับ ที่ผมจะปั้น ID นะฮะก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ